มีคนเขียนขึ้นมาบอกว่าทำไมผมดูหน้าทำไม อันนี้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ ทั้งกระเทยผู้ชายผู้หญิงคนแก่เป็นเหมือนกันหมดไม่รู้เป็นไร เขาบอกว่าดูหน้าดรมัลลิกาใน TikTok คือดูหน้ามัลลิกาแล้วรู้สึกเพลินดูหน้ามัลลิกาใน TikTok ดูแล้วรู้สึกเพลินแล้วมีคนเขียนคอมเมนต์มาวันนี้บอกว่าทำไมผมดูหน้าผู้หญิงคนนี้แล้วผมยิ้มดูแล้วยิ้ม ดูแล้วยิ้มแปลว่าอะไร ดูแล้วยิ้มแปลว่าอะไรแปลว่าหนึ่งตลก ดูแล้วยิ้มแปลว่า ขำ ขำครูทำไม ดูแล้วรู้สึกดีหรืออะไรถึงยิ้มดูแล้วยิ้มแปลว่าอะไรจ๊ะ ดูแล้วยิ้มดูแล้วยิ้มแปลว่าอะไรจ๊ะ ดูแล้วยิ้มว่าสั่นซู ดูแล้วยิ้มแล้วบางคนน่ะ บางคนเนี่ย บางคนเนี่ยฉันไม่รู้ว่าชีวิตเขาเนี่ย ฉันไม่รู้นะว่าชีวิตเขาเนี่ยอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถเส้นเส้นหัวเราะเขาสามารถขยับได้ฉันไม่รู้ ปรากฏว่าฉันเจอตัวจริงเขาปรากฏว่าอุ้ยอุ้ยวิ่งมาซื้อกาแฟมาให้ซื้อกาแฟมาให้ซูฉันเจอ เอฟ ซี คนหนึ่งซื้อกาแฟวิ่งมาให้วิ่งมาตตตตตฉันก็บอก ตกใจตกใจกูเกือบจะวิ่งหนีละปรากฏว่า ดรมัลลิกาคะดรมัลลิกาคะ อ้าวสวัสดีค่ะดีใจมากได้เจอค่ะ ปรากฏว่านางก็เอากาแฟที่นางซื้ออะ กาแฟที่นางซื้อจะกินเองอะแต่นางยังไม่ได้ดูดอะนะนางก็เอากาแฟนั้นอะมันนางบอกว่า กลัวกลัวฉันกลัวฉันรีบไปนางก็เลยเอากาแฟนั้นอะยื่นให้ฉันแล้วบอกว่า ให้กาแฟแก้วหนึ่ง <laughs> กูกูก็รับมาแบบรับมาแบบเขินเขิน เขินคือได้ข่าวว่า ทำไมอะดรมัลลิกาเป็นกาแฟที่มึงสั่งกินเอง แล้วมึงเอามาให้กูเพื่อ <laughs> แล้วมึงดูดไปหรือยังก่อน <laughs> มึงดูดไปหรือยัง <laughs> คือ เอฟ ซี เจอ เอฟ ซี เออก็เจอ เอฟ ซี แบบแปลกๆก็มีเออเก๋ๆก็มีแปลกๆก็มีอะไรเงี้ย เอฟ ซี ดรมัลลิกาก็จะมีแบบแปลกๆเก๋ๆก็มี เออนะ แปลกก็มีเก๋ก็มีจากนั้นปุ๊บฉันก็รับมา รับมา แล้วสามีเตือนบอกว่าอย่าไปรับของกินจากคนแปลกหน้า <laughs> สามีกูค่อนข้างเป็นคนสายมูไงสามีเป็นสายมู สายมูก็คือแบบว่า เขาจะไม่ให้กินของอะไรที่แบบ เออเนี่ยมาคนอื่นถือมาให้กินน่ะไม่ได้ดรมัลลิกาไม่เคยกินของอะไรมั่วซั่ว เออนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าให้ก็รับนะเออเออเอาเอาเอากาแฟมาแก้วหนึ่งอ่ะให้กาแฟกูตั้งแก้วหนึ่งนะ <laughs> เออโอเค <laughs> แล้วทีนี้ฉันก็เออเอามา ดรมัลลิกา ทำไมคะเออเขาก็บอกว่าอย่างงี้เขาบอกว่าเขาฟังดรมัลลิกาอันนี้ขอเล่าแค่หนึ่งนาทีนะเรื่องส่วนตัวเรื่องตัวเองเนี่ยอยากจะเล่าเหมือนอยากจะเล่าเสริมๆไปบ้างแต่เล่าได้แค่ครั้งละหนึ่งนาทีสองนาทีนะไม่เล่ายาว อะไรนะไม่เล่ายาวถ้าไม่เวลาเล่ายาวแล้วมันหยุดไม่ลง เพราะมันเป็นเรื่องเดียวที่กูจำได้ไงเรื่องส่วนเรื่องของกูเนี่ยเป็นเรื่องที่กูต้องจำไงเข้าใจไหม อืมทีนี้ยังไงอ่าปรากฏว่าเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยหัวเราะทุกสองทุกหัวเราะทุกๆสามวินาทีเลยหัวเราะ เวลาฟังดรมัลลิกาดรมัลลิกาคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่เนี่ยแทบจะหายเป็นซึมเศร้าเลยค่ะปกติแล้วเนี่ยพี่เนี่ยทะเลาะกับผัวตลอดเลยค่ะตั้งแต่มีดรมัลลิกาเนี่ยทั้งผัวพี่ทั้งพี่เนี่ยไม่มีทะเลาะกันเลยค่ะ ทำไมถึงไม่ทะเลาะกันเลยคะเพราะพี่ไม่สนใจผัวพี่อีกต่อไปแล้วค่ะจะออกไปไหนก็ช่างมันเลยค่ะจะไปที่ไหนก็ช่างเลยค่ะแล้วทำไมคะพี่สนใจว่าวันนี้ดรมัลลิกาจะมาเปิดไลฟ์หรือไม่ค่ะบางทีหนึ่งทุ่มพี่ก็รอค่ะบางทีสองทุ่มพี่ก็รอค่ะบางทีสามทุ่มพี่ก็รอค่ะบางทีมาสี่ทุ่มครึ่งพี่ยังรอเลยค่ะบางทีตีหนึ่งพี่ยังไม่นอนเลยนะคะทำไมคะพี่รอค่ะรอว่าดรจะมาพูดหรือไม่อ้าวชิบหายแล้วกู ทำไมอะดรมัลลิกา พี่จะคาดหวังกับหนู แทนผัวพี่ไม่ได้นะคะ <laughs> พี่จะเปลี่ยนความคาดหวังมาที่หนูแล้วพี่จะเอาชีวิตของพี่ <laughs> เออพี่เออกูก็นึกในใจนะแต่กูไม่ได้พูดไปเดี๋ยวเสียกำลังใจทำไมล่ะกูก็คิดในใจว่า ปกติชีวิตมึงอะคาดหวังกับผัวมึงมาตลอดแล้วจู่ๆมึงเปลี่ยนจากความคาดหวังในผัวมึงมาคาดหวังในตัวกูเพื่อ <laughs> เพื่อ กูก็ตกใจเล็กน้อย <laughs> อะไรกูก็มีความรู้สึกขวัญสยองก้าว <laughs> กูกูเป็นที่คาดหวังของของอีป้าพวกนี้ยุ่งแล้วกูเป็นที่คาดหวังของอีป้าพวกนี้ ตอนนี้นะคะผัวพี่นะคะออกไปไหนพี่ก็ไม่สนใจพี่ไม่ตามอีกต่อไปพี่ไม่ตามดูโทรศัพท์ด้วยละค่ะโทรศัพท์พี่ก็ไม่ดูค่ะพี่ไม่เช็คไลน์พี่ไม่เช็คแชทอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วผัวพี่นะคะวันๆจะเอาเงินไปทางไหนใช้อะไรยังไงพี่ก็ไม่ตรวจเช็คบัญชีอีกต่อไปเลยค่ะพี่เนี่ยตอนนี้นะคะพี่ไม่สนใจผัวพี่เลยค่ะพี่เลิกทะเลาะกันเลยเป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะปกติที่ต้องทะเลาะกันทุกวัน toxic ตลอดเวลานะคะแต่ต้องมีดรมัลลิกา TikTok Live นี่นะคะพี่สบายใจมากเลยค่ะสบายใจมากเลยค่ะ มึง กู กูเครียดเลยเสร็จปุ๊บแล้วแล้วพี่ฟังตอนไหนถึงหัวเราะคะ ก็แบบทุกๆตอนเลยค่ะเวลาพี่ดรมัลลิกาพูดนะคะ แล้ว เวลาเห็นหน้าดรมัลลิกายิ้มปุ๊บพี่หัวเราะเลยค่ะ เวลา พี่ดรมัลลิกากำลังเกริ่นเข้ารายการพี่รู้เลยว่าจะเป็นมุกอะไรพี่ก็หัวเราะรอเลยค่ะ หัวเราะรอ มึง ตกลงกูบ้าแล้วอีเจนั่นบ้าวะ กูกูก็สงสัยกูกลับมาถามผัวกูกูบอกว่าเอ๊ะ ทำไมเขา เขาบ้าหรือกูบ้าวะ <laughs> กูว่าไม่เขาก็กูนี่แหละ <laughs> อีพี่นั่นคงนั่งดูอยู่นะขอบขอบคุณเจ๊นะคะอ่ะดิฉันโดยจรรยาบรรณแล้วจะไม่พูดถึงชื่อเจ๊แล้วก็จะไม่จิกโปรไฟล์เจ๊ด้วยนะคะแต่ว่าขออนุญาตเอาเรื่องของเจ๊มาเล่านิดหน่อย ตอนนี้เจ๊ก็คงจะนั่งขำขี้แตกขี้แตนอยู่หัวเสาอะนะคะ แล้ววันๆพี่ลอยก็เอาโทรศัพท์มาตั้งค่ะ บางทีโทรนอนนอนอยู่โทรศัพท์ก็ตกใส่หูดังค่ะ ตกใส่หูดังค่ะจมูกนี่แหละค่ะ แล้วทีนี้ดร.มัลลิกาจัดดึกใช่ไหมคะทีนี้ตีหนึ่งตีสองทีนี้พี่ก็ฟังฟังแล้วพี่ก็ไม่หลับค่ะพี่นอนไม่หลับ แล้วยังไงพี่ก็ฟังไปเรื่อยๆค่ะจากนั้นปุ๊บพี่ก็เอาโทรศัพท์วางแล้วก็ดูอย่างเงี้ยค่ะดู แล้วโทรศัพท์ตกใส่หูดังค่ะโทรศัพท์ตกใส่ดั้งอะมึง <laughs> แล้วพี่ก็ จมูกเบี้ยวนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรมากนะคะไม่เป็นไรมากเลย จมูกเบี้ยวไม่เป็นไรมาก <laughs> แล้วพี่ก็เลยไปหาหมอค่ะ ไปหาหมอรักษาจมูกเบี้ยวไม่หมอศัลยกรรมเลย <laughs> ไปทำจมูกมาแท่งนึงเพราะว่าโทรศัพท์ตกใส่จมูก <laughs> หมอเลยเสริมจมูกให้เลย <laughs> อีป้านั้นตอนนี้สวยมากตอนนี้ผัวกลับมากลับมารักกลับมาหลง กลับมารักมาหลงเพราะว่าอะไรดร.มัลลิกากลับมารักมาหลงเพราะว่าอีป้านั่นไปทำดั้งใหม่ไง <laughs> ผัวกลับมารักเหมือนเดิม รักเหมือนเดิมเพราะเพราะอีป้านั่นไม่สนใจผัวแล้วผัวก็มีความสงสัยทำไมมึงไม่สนใจกูเหมือนเดิมจากนั้นผัวก็เริ่มสงสัยในตัวนางว่านางมีชู้หรือเปล่าวะจากนั้นผัวก็ตามสะกดรอยนางจากนั้นผัวก็ตามมาดูแชทนางแล้วผัวก็มาตามเฝ้านางไม่ห่างเลย เพราะว่าดั้งที่เพราะว่าไปเปลี่ยนดั้งมาใหม่หน้าก็เลยสวยขึ้นใช่ไหมไม่ทำไมเป็นเพราะว่านางไม่ใส่ใจผัวผัวก็เลยมาใส่ใจนาง <laughs> เรื่องอย่างนี้ก็มีเกิดขึ้นในสังคม TikTok ค่ะทุกคน อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยที่กูเล่าเนี่ย นะ TikTok ของดร.มัลลิกาบางทีก็เป็นประโยชน์อย่างนี้นะคะบางทีก็เป็นประโยชน์อยู่บ้าง <laughs> โอ้ยคันจมูกเนี่ยทำไมถึงคันจมูกดร.มัลลิกาเนี่ยฉันไอไอผมเนี่ยไอผมหน้าม้าเนี่ยมัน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 ชอบปลิวมาใส่จมูกมันก็เลยทำให้คันจมูก ใช่ไหมคะตอนนี้ตอนนี้ นะคะ ตอนนี้กูว่าผัวมันมาระแวงกูแล้วล่ะกูว่านะ <laughs> ตอนนี้ปัญหาคืองานจะงอกที่ดร.มัลลิกาน่ะสิทำไมอะดร.มัลลิกาเกี่ยวอะไรอะกูก็ไม่รู้จักพวกเขาหรอกนะ แล้วกูก็ไม่รู้จักพวกนั้นด้วยแล้วยังไงอะกูว่านะตอนนี้เนี่ยกูว่านะ <laughs> ผัวมันต้องมานั่งระแวงกูนี่แหละ ระแวง <laughs> ของไอ้มีเพชรด้วย <laughs> อีเจนั่นหรือเปล่าวะ <laughs> เพชรก็มา <laughs> ใส่เพชรระยะมาเลย <laughs> ไอ้เจ้าของเรื่องหรือเปล่าวะ <laughs> เจ้าของเรื่องส่งเพชรกูไม่หรือเปล่าเออไม่ใช่เจ้าของเรื่องนะคะโอเคค่ะขอบคุณสร้อยเพชรนะคะค่ะ ค่ะแล้วบางคนบางคนก็ดูดร.มัลลิกาเสร็จแล้วก็แบบว่า หัวเราะหัวเราะใส่หัวเสาอ่ะคุณรู้จักหัวเสาใช่ไหมต้นเสาอ่ะเออ ทีนี้คือเสาเนี่ยมันคือมุม มันจะเข้ามุมพอดีใช่ไหมแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งมันมักจะอยู่ตรงมุมหัวเสาใช่ไหมเออคนโดยบ้านโดยปกติทั่วไปโต๊ะเครื่องแป้งมักจะอยู่ตรงมุมเสาหัวเสาจากนั้นปุ๊บมันก็จะมีพวกแม่บ้านแม่บ้านระดับผู้หลักผู้ใหญ่มากในใหญ่โตในบ้านเมืองเลยอ่ะ แล้วก็แบบหยิบโทรศัพท์อันนึง จากนั้นปุ๊บ iPad หรือโทรศัพท์ของเขาโทรศัพท์จากนั้นปุ๊บเอาโทรศัพท์วาง วางไว้ตรงหัวเสาแล้วก็นั่งฟังดร.มัลลิกา นั่งฟังดร.มัลลิกาเนี่ย จากนั้นปุ๊บมาอีกแป๊บแป๊บก็หัวเราะอีกแป๊บแป๊บเนี่ยไม่รู้เส้นแกตื้นกว่าฉันน่ะแกก็หัวเราะ หัวเราะหัวเราะหัวเราะอย่างเงี้ยหัวเราะหัวเราะใส่ใส่ต้นเสาหัวเราะใส่ต้นเสาแล้วโทรศัพท์มันวางข้างล่างไงแล้วทีนี้อีผัวก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเมียกูบ้าเปล่าวะ ทำไมอ่ะเมียกูทำไม อีกแป๊บแป๊บนึงก็เออเคารพหัวเสาอีกแป๊บแป๊บนึงก็เคารพหัวเสาอีกแป๊บแป๊บนึงก็หัวเราะใส่หัวเสาแล้วก็หัวเราะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยตลอดเวลา ทุกๆสามนาทีทุกๆห้านาที หัวเราะใส่หัวเสาอย่างเงี้ย แล้วทีอีผัวเขาเนี่ยไม่เห็นว่าโทรศัพท์มันอยู่ข้างล่าง แล้วทีนี้อีผัว อีผัวก็ตกใจว่า เมียกูบ้าหรือเปล่าวะ เมียกูบ้าหรือเปล่าวะเอาหัวโขกหัวเสาอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเงี้ย พอเข้าไปใกล้ๆอ๋อเมียกูดูด็อกเตอร์มาริกา ดูด็อกเตอร์มาริกาแล้วเอาโทรศัพท์วางตรงต้นหัวเสาเออเอาพิงอ่ะเอาโทรศัพท์พิงหัวเสา บางทีชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ มีทั้งสาระและสาระ ส่วนใหญ่ใน TikTok ดรมาริกาไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ <laughs> คนยังงงเลยว่าเออฉันเจอใครคนหนึ่งเป็นสว เป็นสมาชิกวุฒิสภาและเป็นอดีตระดับข้าราชการระดับสูงของประเทศนี้แล้วก็เป็นสมาชิกวุฒิสภาประเทศนี้แล้วก็เป็นคนที่เศรษฐศาสตร์เก่งมาก และปรากฏว่าฉันไปเจอเขาที่งานแต่งรุ่นน้องซึ่งไปเอ่อก็ไปจ้าเอ๋ท่านที่นั่นก็สวัสดีอ่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีท่านสว ปรากฏท่านสวปลีปลีปลีมาปลีมาเลยเดินมาตึกตักตักตักเดินมาเดินมาเดินมาแบบเดินมาอย่างจริงจังมากอะสง่าอาองค์ใส่สูทซะหล่อเลย มอลี่มอลี่ ค่ะพี่พี่สวัสดีค่ะมาดามสบายดีนะคะพี่ มอลี่มอลี่ พูดจริงจังมากพูดจริงจังคือหน้าเขาเนี่ยคือจะไม่หยอกว่าเขาเป็นอดีตระดับระดับอดีตปลัดนะระดับอดีตปลัดกระทรวงนะ มอลี่มอลี่มอลี่ จริงจังมากกูก็นึกว่าจะต้องพูดเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อโทเค็นพูดเรื่องเกี่ยวกับหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีนึกว่าจะพูดเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองนึกว่าจะพูดอะไร แกเดินเข้ามา พร้อมกับพูด พูดว่า พี่ชอบรายการดร.มัลลิกามากพี่ดูทุกวันเลยรายการดีมากเลยรายการดีมากแล้วพี่ดูตลอดดูตลอดดูตลอดเลยพี่ดูทุกคลิปทุกอันเลยแล้วก็ตอนไลฟ์เนี่ยตอนไลฟ์พี่ตามหาตั้งนานพี่ตามหาอีตอนที่มันถ่ายทอดสดมันอยู่ตรงไหนพี่ไม่มี TikTok แต่ว่าเนี่ยที่พี่ดูเนี่ยคือส่วนใหญ่ต้องให้ลูกน้องคอยดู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 แล้วก็เอาออกมาให้ดูแล้วแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องพี่ดูทุกอันดูดีดีมากคือสนุกมากรายการสนุกมากแกพูดอย่างเงี้ย <laughs> เป็นสวนะ <laughs> โอ้ยตายแล้วแกก็เป็นเอามากเนาะ <laughs> เออ นะบ้านเมืองนี้ มี เอฟ ซี ระดับสว โอเคนะทุกคน